ขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
น้องเบ็ญญาภาครับ
ค่ะ
หนูได้ของขวัญจากใคร
จากคุณครูค่ะ
จากคุณครู คุณครูที่ไหนลูก คุณครูป้า ป้าอะไร ป้าเอ๋
ใช่ค่ะ
อาโชว์หัวใจในลูก ข้างในมีอะไรลูกเผื่อมีเซอร์ไพรส์นะน่ะ เฮ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วย แบงค์อะไรคะ แบงค์อะไรแบงค์ยี่สิบบาทค่ะ
เป็น หยิบ ถ้าหนูไปร้านยี่สิบบาทหนูจะเอานี้จ่ายเขาแล้วเขาก็
อุ้ยต้องเก็บหยอดออมสินลูก เก็บไว้อย่าเพิ่งใช้ลูกเก็บไว้ก่อน เขาใจดีไหมลูก
ใจดีมากหนูรักเขามากแต่ว่าเขาแก่แล้ว
เขามีอายุแล้วค่ะ
ฮะ
เขารักเด็กเพราะเขาเป็นครูมาก่อนลูกเออ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ใช่ค่ะหนูยังไม่เคยเห็นคุณครูเมื่อวานนะหนูมากินข้าวมาบ้าเอ๋ห้าปีใช่ไหมเจอคุณครูจนได้ถ้าไม่เจอก็อดได้อันนี้สิ
ใช่ ถ้าไม่เจอก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ดูลูกกระต่ายนะ
หนูชอบไหมเนี่ย
ชอบมาก
มันเป็นมันเป็นกล่องของขวัญที่เป็นหัวใจนะครับสวีท
วันปีใหม่อะค่ะ
ของขวัญมันเด็กลูก
รู้หน้าที่มีวินัยฝ่ายความดีค่ะ
เยี่ยมมากตบมือตัวเองก่อน น้องเวน
แหม
นอกจากกระป๋องออมสินแล้วมีอะไรโชว์อีกละ มันคืออะไรครับ
นี่มัน
ลิปมัน ไม่ใช่ลิปเราลิปมันเหรอ เอ้า ลิปมันหนูจะมาทำไมไม่ใช่ของหนูลูก
เอ๊ะข้างใน
เฮ้ไม่รับมุกแล้วเบญญาภา
แกะสิครับรออะไร
เอาแกะสิอะ มีลิปมันอวดอีกนะครับทุกคน รักสวยรักงามจริงๆเท่าไหร่เนี่ยลิปมันซื้อมาเท่าไหร่ลูก
ค่ะบะ
ยี่สิบบาทนั่นน่ะ
แกะยาก
แกะทาสิ ทาไงทาเพื่อนๆดูที่ลิปมันลูก หน้าหนาวก็ไม่ใช่ละยังต้องทาลิปมันอีกอ่าทาไงคะ หมุนครับ พอแล้วพอแล้วอย่าหมุนสูงลูก ทาแบบนั้นน่ะเหรอ ทาเพื่ออะไรคะ
แกะสวย
อยากสวยก็อาทาเสร็จแล้วสวยไหมดูสิทุกคน โอเคยัง อาโจหน่อยดิ โจหน่อยดิ โอเคถูกใจยัง
ถูกใจแล้วค่ะ
ถูกใจแล้วทำไง
ไปละยี่สิบ
โอ้โห ชอบจริงๆนะร้านยี่สิบนะ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
หอมอะไรคะ
หอมสตรอเบอรี่ไอศครีม
โอ้ น้องเบนเลยชอบนะครับ
ไอ
โอเค
เซนเซนเซน